ถ้าคุณถือแบบมาให้หน่อยดิ สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรง Twiggy นะ Twiggy นะครับก็ไม่สั้นมาก ทรง Twiggy นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าทรง short basic cut นะ ทีนี้เราก็มาดูว่าดูความสูงของลูกค้า มาดู ความผอมความอ้วนนะครับ ว่าเราจะตัดให้มันสั้นตามแบบได้ไหมเนี่ยนะเราก็ต้องคิดนะ เรียนช่างนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ขอดูแบบลูกค้าเอามาจากบ้านนะพกมา นางแบบนี่น่าจะเป็นหนังสืออะไรพี่
ไม่รู้ตั้งนานแล้วโบราณแล้ว
ดูสมัยยังเก็บไว้อีกนะ คือคนมันชอบอ่ะ บางคนเก็บไว้ใน30 ปีก็มีนะดู นี่ก็เป็นหนังสืออะไรก็ไม่รู้นะ เก่าแก่มากเลย นะผลิตโดยบริษัท มาเมซองเนเจอร์จำกัดนะอยู่นู่นนะวังทองหลางกรุงเทพไหม แต่ตั้งแต่พี่หนุ่มสอนราม เห็นไหมเป็นหนุ่มๆเลย ก็ลูกค้าจะได้ทรงนี้นะครับ จะได้ทรงนี้เห็นไหมก็คือทรง Twiggy เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ มาดูจุดบกพร่อง ของลูกค้าเขามีอะไรมีผมตรงนี้บาง ตรงนี้นะ เป็นแผลเป็น ตรงนี้เราก็งดตัดสั้นนะ งดสั้นงดบางครับตัดให้หนาที่สุด ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อพึ่ง
คุณกุ้งมา
พึ่ง
อะไรนะ
พึ่งค่ะพึ่ง
คุณพึ่งมาจากดาวไหนครับ
งามวงวาน
งามวงวานนะ ก็ ผมไม่มีส่งตอนเนี้ย แสกข้างนี้ใช่ไหม
แตกขวาก็ได้เพราะว่ามันได้ปิดตอนนั้น
แผลมันอยู่ฝั่งนี้
ก็ปิดแถบ
ก็ต้องถ้าปีมาเนี้ยมันจะได้ปิดช่วย
ขวา ก็ใช่ไง
แนะนำให้ซ้ายเรียกแสกซ้ายไปขวา
อ๋อเหรอ
โอเค
แสกซ้ายปิดขวา
ครับ ไปมานี้พอไหมแสก ข้างหน้าสั้นไหม
ก็ตามเขาแหละ
เอาตามนั้นนะก็ไปสั้นมากอยู่ประมาณสัก ปลายจมูกแล้วกันนะครับ ผมจะตัด advance ให้ชมเลยนะครับ ว่าตัดยังไงส่ง Twiggy เรามาขึ้นทรงนะครับ ขึ้นทรงด้านหลังก่อน ผมจะแบ่งผมตัดแค่2ชั้นพอนะ advance ก็ไม่ต้องมาแบ่งกันเยอะ มายกขึ้นเลย ตัดเลย ผมยก90องศานะ ตัดเลย ยกผมตั้งฉากนะ90องศาเลย ความยาวนะครับก็อากาศ ให้เหลือประมาณสัก4นิ้ว ตัดเลย ยกขึ้น ยกขึ้นมา ก็ตัด ยกเช็คไง แนวขวาง เมื่อกี้ตัดแนวอะไรเมื่อกี้ตัดแนวตั้งเช็ค นิ้วคีบไม่ได้ก็เอาอะไร บีช้อนขึ้นแล้วตัดนี่ก็ได้นะ ทีนี้เราก็ แบ่งผมนะ ชั้นที่สองลงมาเลย ซ้ายขวา ยก ด้านข้างขึ้นเห็นไกด์ไลน์ไหมอยู่เนี่ยตัดเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวที่หก เช็ค มา เช็คยังไงก็เช็คว่า ผมอะที่เราตัดแนวตั้งอะมันหมดหรือเปล่า เช็คแนวขวางนะ ตัดเลย เนี่ย ความทุยผมจะเอาเลยลงนะเลย ห้างพันทิพย์งามวงวานไปเลย ความทุย ด้านข้างนะครับด้านข้างเราจะตัด ตัดได้เลย เปิดหูเครื่องหนึ่งไปเลย ด้านข้างก็ดึง ตัดซิกแซกเลยนะ ซิกแซกเลย สไลด์ให้บาง กรีดให้มันบาง อันที่สองยกขึ้น แล้วผมก็ตัดอะไร rolling cut ไปเลย นะครับ ตัด rolling cut ใช้เทคนิคเกาหลีซะหน่อย half scissor ออก ชั้นที่สองลาก ดึงมาตัดซิกแซกนะ
โอเคไหม
ตัด
โอเคไหมคะ
โน้ม
ข้างหน้าพอดีเนาะ
ตัด
เซ็ตผมไหมเซ็ตไหมหรือว่าแบบ จะเซ็ตสูงไหม
กรีดลงมา ตัด ด้านหน้าเราจะเอาออกเท่าไหร่ เราก็คุยลูกค้าแต่ช่างใหญ่จะออกแบบให้ประมาณปลายจมูกนะไม่สั้นมาก ไม่ยาวมากปัดไปหลังบ้านได้สบาย โอเค ยกเลย สไลด์ไปด้วย ระวังหนีบมือตัวเอง ตัดให้มันสั้นด้วยแล้วก็สไลด์บางไปด้วย ไม่ได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ ขึ้นสไลด์ แล้วก็สไลด์ออกมา พอ นี่ก็มาดูนะครับผม ค่อนข้าง ตัดไปเลย กลาง ตัดซิกแซก ยกขึ้นตัดซิกแซก แล้วก็อะไรกรีด ยกขึ้นมา กรีด ยกขึ้น ตัด ชั้นที่สองลงมาเลย ชั้นที่สองก็ rolling cut เลย ให้มันเทนะเห็นช่างใหญ่ เทกรรไกรไปข้างหน้า ลักษณะปลายกรรไกรดิ่งลงไป ตัด สไลด์ให้มันบางอีกมันยังหนาอยู่ เรารู้ทรงมันจะง่ายนะไอ้ตัดผมทรงนั้นทรงนี้ ทรงมาตรฐานน่ะข้ามไม่ได้ ข้ามไปแล้ว ไปตายบนเก้าอี้ ลูกค้าก็จ้องอยู่นั่นน่ะ ช่างก็เครียดสั่นไปหมด กว่าจะหายสั่นได้ก็ใช้เวลา10 ปี15 ปี เอาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ผมเอาสั้นไปเลยนะ คุยกันก่อน เอาสั้นไปเลยนะก็คือตัดนู่นนะผมจะตัดให้เหลือ ลากเสียนิดเดียว คุณพึ่งก็ตอบแบบ นะครับก้มลงครับก้มลง
ก็แล้วแต่
เราจะยกขึ้นนะครับ เราซิกแซก ไม่ได้เจอกันตั้งกี่เดือนนะ
4-5 เดือนแล้วมั้ง
เพราะงั้นต้อง ยุให้ตัดสั้นๆไปก่อน ไปยาวดีนัก
ไม่มีเวลามา
ตัดไว้ ยุ่งใช่ไหม ไม่มีเวลาใช่ไหม
ไม่มีเวลายุ่ง
ยุ่ง เดี๋ยวช่างใหญ่จะถอดนาฬิกาเรือนนี้ให้ ดีไหมจะได้เป็นคนมีเวลา
อืม
ไม่เอาอีกแล้วจะเอายังไงดี ครับผมไม่มีเวลาต่อไป สไลด์ half scissor ออกเลย
รู้แหล่งแล้วไม่ยาก
เอาเหรอ ตัดนะ ยก ยึดพอยต์นะ ให้มันบางเนี่ย ตรงนี้จะใช้ฟันปลาก็ได้ไม่ผิดกติกาตัดไปเลย เอาให้ไฟและสวยทำเงินทำเวลาได้ คือจบลูกค้าพอใจ half scissor ออกนะ ชวนตัดบ๊อบรีมิกก็ไม่เอาลูกค้าบอกว่าไม่เอา ชอบทรงเนี้ย ทวิกกี้เนี่ย ก็ไม่ขัดใจ ถ้ายิ่งไปตัดทรงแปลกๆคนก็ยิ่งดูเยอะนะมอง ก็จะเดามันทรงอะไรวะ นั่งถกเถียงกันอยู่ นะ ตรงนี้ก็ ยาวแล้วก็อย่าบางตรงนี้ แล้วก็เอาผมข้างหลังมาช่วยด้วยนี่เห็นไหม เอาผมข้างหลังมาช่วยด้วยยกเลย ตัดเลย มันหนาไหม สโตคัดไปเลยซ้ำไปเลย นึกถึง อะไรได้ก็ใส่ไปเลยตรงนี้ไม่ต้องทำ มันอยู่ต่อหน้าต่อตาเราอยู่แล้วเห็นแล้วชัดๆอยู่ว่าอะไร ว่ามันบาง เราจะทำ มันไม่ใช่แต่เรื่องเบสิกทฤษฎีอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องของกะโหลกศีรษะอนาโตมี ลุงตะแคงแบ่งตั้งอีกเยอะแยะหมดเลย เอาง่ายๆนะง่ายๆอย่าให้มันยากเหนื่อย ง่ายๆเห็นไหมกรีดชั้นที่หนึ่ง half scissor ลงมา ชั้นที่สองนะ ตัดสไลด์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  สไลด์ สไลด์จนหมดอ่ะ ให้เหลือน้อยที่สุดอ่ะ แล้วก็ตัดอะไรตัดตรงขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปหาอะไร ไปหาติ่งหู แล้วก็พอยพอยพอยเนี่ยพอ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 ย มันเจอผมย้อนใช่ไหมแล้วก็อะไรจัดการออก จัดการออกซะ นี่หนาเอาชั้นที่หนึ่งหนากรีดออก ชั้นที่สองหนาเอาออก 5% 10% นะ wax scissor ไปเลย เอาแบบสวยไม่ต้องไดไม่ต้องเซ็ตอยู่ไปเลย4 เดือน เพราะอะไรทั้ง4 เดือนนะเพราะว่าลูกค้า อยากได้สั้นช่างใหญ่ยกทุยไปให้เลย4 เดือนเลย เป็นทุยสูงไปเลย ถ้า3 เดือนมาตัดทีช่างใหญ่ก็จะยกเป็นทุยกลางนะ แต่วันนี้พิเศษนะใส่ไข่ ดีไหมคุณพึ่ง
ดีค่ะ
ตรงนี้หนาก็ wax scissor wax scissor ให้มันเบากันเอง มันจะได้ปัดไปหลังบ้านได้ง่าย เจอลมเบาๆมันก็ไปได้ง่าย ไปให้ข้างหน้ามันหนักไม่ได้ หนักหัวไม่พอนะมันปัดไม่ไป หรือว่าตั้งกระบังไม่ไป แต่ส่วนมากอายุอย่างคุณพึ่งเขาไม่มายกกระบังหรอกเขาอาย เขาไม่อยากแก่
อืมแก่แล้ว
ใช่ไหม
50กว่าแล้ว
เอ้าเหรอผมนึกว่า45มันยังหนาอยู่ ยังหนาอยู่ ทีนี้เราก็มาเป่า เป่า เศษผมออกเอาหน้ากากก่อน ได้ผมด้วยหวี ข้างหลังอ่ะถ้ามันหนาเนี่ยเราลงเทคนิคไม่ไหวใช่ไหม ไปคว้าเจ้าฟันปลามาเลยเอาถอดก่อนถอดก่อนถอดก่อน เดี๋ยวต้องเช็คผมครับใจเย็น เดี๋ยวผมจะให้คุณพึ่งใส่ทั้งวันเลยหน้ากากนะ ใจเย็น โอเคตรงเนี้ยถ้ามันดูมันหนาใช่ไหมสับรัวขึ้นไปเงี้ย สับไปเลย สับไปเลยเนี่ย1 2 3 4พลิกหวีลง ยกหวีนะครับ45 องศานะ เพื่อให้ความทุยมันไปอยู่ประมาณเนี่ย เริ่มตั้งแต่กลางใบหูขึ้นไปนะ มันหนาก็สับเลยจึ๊ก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 ไปเนี่ย นะเนี่ย สับ ไปเลย มันเป็นประสบการณ์ฟีลลิ่งนะครับ ตัดตามประสบการณ์ความรู้สึกนึกคิด นะที่เคยเรียนมา ที่เคยเห็นครูบาอาจารย์ตัดมาว่ามันทุยเท่านี้สวย ตัดแบบนี้มันได้ทุยด้วยผิวด้วย มันกลืนเป็นธรรมชาตินะ มันไม่เป็นหนูแท้อย่างเงี้ยนะ ราคาตัดผมอ่ะมันไม่เท่ากันนะ นักเรียนใหม่เริ่มต้นตั้งแต่ตัดเท่าไหร่80 บาท100 200 300ช่างใหญ่ตัดตั้งแต่100 บาทนะครับจนถึง 1,000 บาทนะครับใช้เวลาเดินทางไม่นานแค่30 ปีเอง ทนให้มันได้ ตัดตั้งแต่ช่างใหญ่หัวดำตอนนี้เป็นหัวขาวไปแล้ว นะ สไลด์ ให้อะไรให้มันผิว ถ้ามันหนาใช่ไหมเนี่ย มันหนาอีกเนี่ยสับไปเลยเนี่ยระวังหูนะวัดเลย หนีบหูเขาหลุดตัดฟรี แต่ไปซ่อมหูให้ลูกค้าไม่รู้เท่าไหร่ ไป สไลด์มันบาง สไลด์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  นะ ดูแบบสไตล์เกาหลีบ้าง ตัดแบบเกาหลี เกาหลีกับบ้านเราก็คล้ายๆกันแหละ ผมหนาผมคนเอเชีย นะ ให้มันได้อะไร จอนทีหน้ากลางใบหูนะ กระชากลงมาเนี่ยที่มันซ่อนอยู่หลังใบหูเนี่ย เห็นไหม จับไปตัด โอเค สวยแล้วเลิก ไปตัดดูจุดอื่น ตรงไหนหนาหลังไม่หูหนาเนี่ย ทำไมเราต้องมานั่งสไลด์เยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าผมไม่ได้ตัดมา4 เดือนนะ คือมันไม่มีทรงนะเราต้องมาสร้างทรงใหม่นั่นเอง นะ เราก็ต้องอดทนนะ ต่อคำตำหนิติชม นะ หนาๆมันยาวไปใช่ไหมนะ อันนี้ยาวไปเอาออกอีก ชั้นที่หนึ่ง ทำให้มันบางซะ มา มันยาวก็ตัดออกสไลด์ออก ลากลงมาเนี่ย สวยก็เลิกยังไม่สวยก็ตัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสวย เปลี่ยนเป็นกรรไกรตัดตรงนะ หมายความว่าตัดตรงเนี่ยผมจะมาสไลด์ ตัดซิกแซก ซิกแซก กรีด กรีด ตัด backhand slide กรีด พอยใช้วิธีทันทีกระชากผมข้างบนลงมานะ โอเคมันอยู่ในกรอบเลย กรอบทรงก็ถือว่าโอเคแล้ว คุณพักพรขอกระจกหน่อย พักพรหิรันคต เอา ทางคุณต้องพรเป็นมือกล้องเหรอ เอา stroke cut นิดนึง มันยังดูหนาอยู่ ช่างใหญ่ยังไม่พอใจ มันในความผิว ขอกระจกเลย ส่องดูครับความยาวพอดีไหม
พอดีค่ะ
ท้ายทอย ซ้ายขวา รู้สึกเบาไหม
เบา
โล่ง
โล่ง
สบาย
สบายหัว
แต่มีผมขาวนะปีนี้
ฮะ
แต่มีผมขาวนะ
มีเยอะแยะแล้วถอนไปตั้งเยอะแล้ว50 กว่าแล้วจะไม่ให้มีได้ไง
เอ้า ยังไม่แก่เลย stroke cut เหรอ โกยๆดู ถ้ามันวิ่งมาตามนิ้วมือถือว่าใช้ได้ ถ้ามันไม่มาแสดงว่ามันยังดื้ออยู่ มันยังหนานะครับ stroke cut Slide freehand ไหม สารพัดเทคนิค จับ spin cut ก็ได้ spin cut เดี๋ยวจะทำตรงไหนก็ทำ สวย2เวอร์ชัน2ระบบนะไม่ไดก็สวยยิ่งไดยิ่งสวยเดี๋ยวมาดูวิธีการไดจัดทรง setting ครับ เดี๋ยวจะใส่ผลิตภัณฑ์ด้วย
ขอเข้าห้องน้ำ ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะได้เดี๋ยว หลานมาด้วยเลย
วันนี้ผมใส่แว็กจัดทรงให้ได้ไหม
ได้
เต็มที่ วันนี้ขอบคุณคุณผึ้งนะครับงามวงวานที่อนุญาตถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ อยากจะเรียนตัดผมอยากจะซอยผม จองคิวมาได้ครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ครับ1ทรงต่อ 1,000 บาทนะ ครับผมไม่ได้ตัดฟรีนะ ไม่รับนางแบบด้วยนะครับไม่รับของหุ่นด้วยนะ ที่ท่านเห็นนะครับเป็นลูกค้าจริงๆของช่างใหญ่นะหน้างานนะ เขามาซูมดูใกล้ๆสิ โทรมาเต็มเลยครับบอกว่าจะมาตัดฟรี ผมสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ ผมไม่ได้รับสอนฟรีนะครับคนละประโยคนะ ใช่ไหมคุณผึ้ง
ค่ะ
ผมพูดชัดเจนทุกคลิปนะ จองคิวนะครับไม่จองไม่ได้นะผมไม่อยู่นะ
จองตั้งแต่เดือนกุมภาเลย
จองตั้งเดือนกุมภาพันธ์เลยเหรอ
ใช่
โอ้ยนี่แค่วันที่5มีนาเอง ไม่สวยไม่เลิก ตัดมันอยู่นี่แหละ มาฝึกตัวเองฝึกความอดทนนะ ฝึกความขยันหมั่นเพียรอดทน ให้ดูภาพมหาชนกไว้ นะ รู้ว่าไม่มีฝั่งกับตะกะไหว้ นะ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะ ออกประตู 4 นะครับ เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะหาไม่ยากรับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะครับ มี ให้ดูหลายอย่างนะใส่แว็กจัดทรงนิดนึงสเปรย์ได้ไหม
อะไรนะคะ
ใส่สเปรย์ไหม
แล้วแต่ค่ะ
อาจจะใส่แล้วก็ใส่แล้วกัน
ใส่
ง่ายๆ
ใส่แล้วก็
โกยมาหลังบ้านครับพี่น้องโกยมา ขยุ่มขย่ำ ให้แว็กมันจับปลายผมให้มันอยู่ทรงหน่อยนะให้มันไปถึง พงเพชรงามวงวานหน่อยนะ วันนี้ขอให้คุณผึ้งนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ สุขภาพดีๆรอดพ้นจากโควิด-19 ฝีดาษลิงฝีดาษวานร โรคอะไรก็ขอให้รอดพ้นนะ อยู่ดูแลคุณพ่อใช่ไหม
ค่ะ
ที่ป่วยติดเตียงไหม ไม่ติดเตียงแต่อายุมากใช่ไหม นี่ ทรงทวิกกี้ยอดนิยมนะ มันได้ตัดทุกวันอยู่แล้วนักเรียนช่างนะเอาไปตัดปรับไปตัดกับผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ ทุกเพศทุกวัยนะ ไม่ชอบปัตตาเลี่ยนก็ต้องเอากรรไกรซอยกรรไกรตัดนะ เอาสเปรย์มาสักหน่อยสิครับ ขอสเปรย์หน่อยนิดนึง เดี๋ยวขอใส่หน้ากากก่อน หลับตาครับคุณผึ้ง มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณพึ่งขอบคุณคุณพึ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย